สวัสดีครับ พบกับ mr.NuT's Betta นะครับ วันนี้จะพามาชมโรงรัดปลากัด Yellow Galaxy มุกทอง สายของอาจารย์น้อยนครสวรรค์เขื่อนแม่วงนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงสี่สิบแปด ก็จะ ก็จะมืดแล้วนะครับ ใกล้จะหกโมงเย็นแล้ว ก็นำปลากัดลงรัดเลย ก็สังเกตที่ผิวน้ำนะครับ จะใส่สีเสียดใบหูกวาง เอ่อ ขยี้ให้ละเอียดนะครับ ตามสูตรของอาจารย์น้อยนครสวรรค์เขื่อนแม่วงเลย ก็ ตอนนี้เขาคึกมาก พอใส่ไปปุ๊บ ไม่ทันถึงสองนาที เขารัดกันเลยนะครับ นี่ครับ เขากำลังผสมกันอยู่ ซึ่งการที่เขาผสมตอนนี้นะครับ ข้อเสียเลย คือมันไม่ได้จำนวนนะครับ เพราะว่าท้องฟ้ากำลังจะมืดแล้ว พอท้องฟ้ามืด พ่อปลาก็มองไม่เห็นไข่ เก็บไข่ไม่ได้ ใส่หวอดไม่ได้ ไข่ก็จมน้ำเสีย อีกอย่างหนึ่ง พอมันมืดก่อน เขายังรัดไข่ยังไม่ทันหมดท้องนะครับ ก็คือรัดครึ่งครึ่งกลางๆ ได้ไข่ครึ่งหนึ่ง ไข่ยังไม่ทันจะหมด เขาก็เลิกผสมกันแล้ว วันรุ่งขึ้น เขาก็ไม่รัดกันต่อแล้วนะครับ เอ่อ ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็เหมือนกับว่าทำใจไว้เลยนะครับ ว่ายังไงก็ได้ลูกปลาไม่ได้จำนวนแน่ ก็ลักษณะนี้ยังไงก็ได้ลูกปลานะครับ แต่อาจจะได้เยอะได้น้อย แต่ว่ายังไงถ้าเกิดรัดตอนเย็นแบบนี้ หลักสิบแน่นอนครับ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้ปลาเป็นร้อยตัว ร้อยตัว สองร้อยตัวแบบที่ท่านท่านอาจารย์ท่านอื่นพี่ๆน้องๆชาวปลากัดเพาะกันได้สี่ห้าร้อยตัว ถ้ารัดกันตอนเย็นอย่างนี้ หมดสิทธิ์ครับ หมดโอกาส ก็มาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ เขารัดกันอยู่ เขากำลังผสมกัน ก็สังเกตที่ก้นถังนะครับ จะมีไข่ปลาตัวเมีย ฟุ้งกระจายออกมาเลยเห็นไหมครับ จมอยู่ก้นถัง เป็นปริมาณเยอะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ พ่อปลาเขาไม่ยอมเก็บใส่หวอดด้วยครับ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วนะครับ จากตอนที่เขารัดกันเมื่อเย็น เมื่อกี้ผมก็ได้แอบตักตัวเมียออกไปแล้วนะครับ ก็มาสำรวจดูกันเลยว่า ปลาได้ไข่ใส่ในวอร์ดหรือเปล่านะครับ ก็เห็นไหมครับเพื่อนๆ ไข่ปลาร่วงอยู่ที่ก้นถังเต็มไปหมดเลย พ่อปลาเขาไม่ได้เก็บไข่ปลาใส่ในวอร์ดเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันมืดแล้วนะครับ พ่อปลาเริ่มมองไม่เห็นไข่แล้วนะครับ ก็เลยเก็บไข่ไปใส่ในวอร์ดไม่ได้ ก็มีบ้างไม่กี่สิบฟองนะครับที่อยู่ในวอร์ด ก็นี่จะซูมให้เพื่อนๆดูเห็นกันชัดๆเลยนะครับว่า ไข่ปลาจมอยู่ที่ก้นถังเต็มเลยตอนนี้นะครับ คอกนี้ผมก็ตัดสินใจแล้วว่า มันไม่ได้จำนวนแล้ว ก็จะหาวิธีการให้พ่อปลามองเห็นไข่ครับ ตอนนี้ก็เลยไปเอาหลอดไฟมาเปิดจอที่ถังตรงๆเลยนะครับ ไม่ให้เกิดเงา สำหรับการเพาะปลากัดนะครับ ถ้าเกิดเงา แยงลงไปในถังเพาะนะครับ พ่อปลาจะนึกว่าเป็นศัตรูนะครับ แล้วจะเริ่มกินไข่ อันนี้อาจารย์น้อยนครสวรรค์เขื่อนแม่วงเป็นคน บอกไว้นะครับ ในช่อง YouTube ของอาจารย์น้อยนครสวรรค์เขื่อนแม่วง ก็เพื่อนๆก็ไปติดตามความรู้สาระดีๆ ในช่องของอาจารย์ได้นะครับ ผมก็ปฏิบัติตามมาได้ผลครับ ก็ตอนนี้ผมก็คิดว่า จะไม่ให้เกิดเงา ในบ่อเพาะของปลาจะทำยังไง ก็เอาหลอดไฟมาเปิดให้ พ่อปลาเขาเห็นไข่กันตรงๆไปเลย ไม่ให้เกิดเงา ก็คือจ่อใส่ถังตรงๆเลยนะครับ ไม่ใช่แสงไฟจากฝ้าเพดานอะไรสาดส่องเข้ามา อันนี้ก็คือตั้งใจเอาไฟ มาเปิดในถังเลยนะครับ ก็ตอนนี้ปฏิกิริยาของพ่อปลา เขาเริ่มมองเห็นไข่แล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ เขาเริ่มว่ายสำรวจ ถังเพาะของเขาเอง แล้วก็เริ่มมองหาไข่ นี่นะครับ เริ่มลงไปไล่เก็บไข่ที่อยู่ก้น ก้นถังแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่า พ่อปลาจะเก็บเก็บไข่ไปใส่วอร์ดได้หรือเปล่า แล้วไข่ในวอร์ดนั้นจะเป็นตัวหรือเปล่า ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ตอนนี้พ่อปลากำลังเริ่มเก็บไข่ใส่วอร์ดนะครับ ก็เราก็มาเฝ้าสังเกตพฤติกรรมนี่นะครับ เพื่อนๆเห็นไข่ ข้างก้นไหมครับ ที่เป็นเม็ดใสๆเหมือนเม็ดสาคูอยู่ข้างล่าง ตอนนี้พ่อปลากำลังไล่เก็บแล้วนะครับ เพราะว่าพ่อปลามองเห็นแล้ว หลังจากที่มืดแล้วมองอะไรไม่เห็น ก็ถ้าเขาอยากกินก็ให้เขากินไปนะครับ แต่ถ้าเขาอยากจะเอาขึ้นไปฟักให้ลูกเกิดเป็นตัวก็ แล้วแต่ชะตากรรมของเขา เพราะว่าคอกนี้บอกตามตรงว่าผมทำใจเอาไว้แล้วนะครับ ก็เตรียมขุนตัวเมียแล้วก็เตรียมเพาะใหม่อย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ ก็ตอนนี้ผมก็อยากทดลองนะครับ ว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ไหม หรือว่าจะหาวิธีการยังไงให้มัน ให้มันสามารถ พอได้จำนวนบ้าง หรือว่าพอเกิดเป็นตัวบ้างจะได้ ไม่รัดแบบเสียเปล่า ก็คือเหมือนกับว่าไหนๆก็รัดแล้ว อย่างน้อยก็ให้ติดลูกปลาไว้ เลี้ยงเล่นๆบ้างสัก ยี่สิบสามสิบ ตัวก็ยังดีนะครับ เพราะว่าสายที่ได้มานี้เป็นสายที่ เลือดนิ่งแล้วนะครับ ของอาจารย์น้อย ถึงจะทำไม่ได้จำนวนแต่ก็น่าจะมีลอกบ้างสักตัวสองตัวนะครับ ก็ คิดว่าจะได้เก็บไว้ทำสายต่อนะครับ ก็ เอาไว้เป็นวัตถุดิบของ Yellow Galaxy มุกทองนะครับ ครับ ผมก็จะตั้งกล้องไว้แบบนี้นะครับ ก็เอาไว้ถ่าย เอ่อ ปฏิกิริยาของพ่อปลานะครับ ว่าเขาจะมีพฤติกรรมยังไงหลังจากเปิดไฟส่องเข้าถังปลาแล้วว่าเขาจะเริ่มเก็บไข่ เขาจะทำอะไร เขาจะกิน หรือเขาจะยังไงนะครับ ก็แล้วก็มาเริ่มสังเกตพฤติกรรมไปพร้อมกันเลยนะครับ ครับ ก็หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพ่อปลาเก็บไข่ใส่หวอดได้ จริงหรือเปล่าจะมากจะน้อยแค่ไหนครับ ก็ มาชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ เดี๋ยวก็มาสำรวจก้นถังให้ดูนะครับว่ายังมีไข่ปลาหลงเหลืออยู่ ที่ก้นถังอยู่หรือเปล่า ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า ไข่ปลาที่กองอยู่ที่ก้นถังนะครับ ตอนนี้หายไปหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าพ่อปลากินไปหรือเก็บไปใส่วอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในวอร์ดกันนะครับว่าไข่มีปริมาณเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากตอนแรกแต่ยังแต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือไข่ของปลากัดนะครับ ที่พ่อปลาเก็บมาใส่วอร์ด ตอนนี้ก็เริ่มได้จำนวน เยอะขึ้นแล้ว ต่างจากตอนแรกเลยนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับว่า ลูกปลาจะเป็นตัวหรือเปล่า หรือว่าไข่นี้จะฝ่อนะครับ เพราะจมน้ำมานานแล้วถึงสองชั่วโมง ก่อนที่พ่อปลาจะเก็บไข่มาใส่ในวอร์ดนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube mr.NuT's Betta แล้วก็ช่องทางเพจ Facebook Fanpage mr.NuT's Betta อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็จะมีสาระดีๆแบบนี้ การทดลองเกี่ยวกับการเลี้ยงปลากัด มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ